สวัสดีครับสำหรับรายการ Madu Tarot ในวันนี้ เราจะมาทายดวงของท่านที่เกิดวันต่างๆ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม มาดูกันนะครับว่าดวงต่างๆจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม เรามาดูกันนะครับว่าได้ไพ่อะไรกันบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งได้ไพ่ สามเหรียญ นะครับ ใบที่สองได้ไพ่หกดาบ ใบที่สามได้ไพ่สองดาบ แล้วก็ใบที่สี่ได้ไพ่หกถ้วย เรามาดูกันนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆของท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะฮะใบแรกเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องของเกี่ยวกับการงานการเรียนเนี่ย ได้สามเหรียญนะจะมีสถานการณ์ที่ ท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยจะต้องทำความร่วมมือหรือประสานงานกันหรือเกิดลักษณะการทำงานที่ เราเป็นทีมนะครับหรือการทำงานกลุ่มในโลกของการเรียนนะเราจะได้ทำมีกิจกรรมที่ว่าต้องทำกันเป็นทีมนะครับจะต้องมี ผลงานที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับในแง่ของการทำงานตรงนี้เนี่ย เราก็จะเป็นเรื่องของการหารายได้และก็ผลประโยชน์ต่างๆนะครับสถานการณ์การงานเนี่ย เหมาะที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นตัวกลางนะครับเป็นคนเหมือนกับเป็นนายหน้านะฮะเหมือนกับเป็นตัวกลางหรือ เอ่อ เป็นหุ้นส่วน ของการหารายได้ของการทำงาน นะครับอาอาจจะเป็นการทำงานที่มีคนร่วมมือกันมากกว่าสองคนนะครับตั้งแต่สามคนไปก็เป็นไปได้นะครับทีนี้เนี่ย การทำงานตรงนี้หรือว่าการดำเนินภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียนเนี่ยถ้าจะ ให้มันสำเร็จหรือลุล่วงไปหรือว่าก้าวหน้าเนี่ยมันจะต้องมีสถานการณ์ที่เรียกว่า เราจะต้อง กล้านะครับจะต้องกล้า ต้องกล้าที่จะ เผชิญหน้า ต้องกล้าที่จะก้าวเดินออกไปนะครับกล้าที่จะ ออกไปยังที่ต่างๆหรือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะครับแล้วก็การทำงานนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ สถานการณ์การทำงานต่างๆเหล่านี้ที่เราจะพบเจอเนี่ย เราจะเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่า อาจจะเจออุปสรรคอาจจะเจอปัญหาบ้างที่ คือสถานการณ์มันเหมือนกับว่าเราเรายังเป็นมือใหม่นะในการเข้าไปทำงานหรือแก้ปัญหานี้เนี่ยอาจจะ ใช้เรื่องของ เซนส์ใช้เรื่องของความรู้สึกจิตสังหรณ์อะไรส่วนตัวในการตัดสินใจด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าในในการแก้ปัญหาบางเรื่องเนี่ยถ้าเรา มองแต่เรื่อง หลักการเหตุผลเพียงด้านเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันทีทันใดนะครับหรือว่าอาจจะต้องมี เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่เราจะต้อง ตัดสินใจฉับพลันโดยใช้เซนส์โดยใช้ความรู้สึกบ้างนะครับบ้างนะไม่ไม่ต้องเอาเป็นหลักนะครับนะใช้ใช้ความรู้สึกในการตัดสินบ้างซึ่งบางครั้งเนี่ยการตัดสินหรือการวางแผนอะไรตรงนี้เราจะมีสถานการณ์ที่ ยังแบบเฮ้ยเอาดีไม่เอาดีตัดตัดสินใจอันนี้แล้วจะเป็นยังไงหรือว่าทำแบบนี้แล้วจะดีไหมเนี่ยแต่เราก็ต้องทำนะครับมันมีสถานการณ์บังคับอยู่นะอ่าฉะนั้นเนี่ย การทำงานของเราเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย อ่าเหล่านี้ก็ บางครั้งจะมีเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือ นะหรือบางครั้งคนอื่นก็มาขอความช่วยเหลือเรา นะเพราะเห็นว่าเราเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับแต่น้ำหนักในเหตุการณ์ตรงนี้มองว่าตัวเราเนี่ย ถ้าเจออุปสรรคปัญหาอะไรไปขอความช่วยเหลือจากคนที่มีความรู้คนที่มีประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะคนที่เรารู้จักกันในอดีตครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเก่าเจ้านายเก่าครูเก่าๆก็ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องการเรียนนะว่าเอ๊ะเรียนบทเรียนนี้เนี่ยเราไม่รู้เรื่องหรือทำงานชิ้นนี้ไม่ได้เนี่ยก็ให้กลับไปติดต่ออาจจะเป็นครูที่เราเคยเรียนกับเขามาก่อนในในช่วงปีก่อนๆก็ได้นะครับหรือเป็นครูโรงเรียนเก่าก็ได้นะครับก็จะช่วย ให้เราสะสางปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องของการงานนะก็ มีเท่านี้นะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้าง การเงินนะครับ สืบสืบจากที่ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีการร่วมทีมกัน ทำงานหารายได้นะครับจะได้งานเสริมนะใครทำเกี่ยวกับงานเสริมงานค้าขายสินค้าแบบ สินค้าตามกระแสเช่นช่วงนี้มันขายดีแล้วเราก็รีบๆมาขายเงี้ยแล้วพอขายหมดมันก็หมดรอบมันไปเงี้ยจะเหมาะเป็นพิเศษนะครับมีงานเสริมอ่าขยันหาหน่อยนะครับหาเครือข่ายหาอะไรอ่าไป ไปติดต่อเพื่อนเก่าๆบ้างอะไรบ้างนะครับที่จะหารายได้เสริมนะมีโอกาสมีรายได้นะครับ แต่รายได้ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามันอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างมากนักแต่ใช้วิธีการเก็บเล็กผสมน้อยก็คือพยายามหารายได้งานเสริมหลายๆด้านครับอาจจะมาทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าเราเราทำหลายเรื่องนะครับ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายครับพยายาม หาหุ้นส่วนหาคู่ค้าหรือหาสินค้าที่มันมีความหลากหลายเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในร้านค้าเราด้วยก็จะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าได้ดีขึ้นนะครับใครที่เป็นลักษณะของธุรกิจที่ต้องไปติดต่อลูกค้าเนี่ยให้พยายามติดต่อผ่านทางแวดวงเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักเก่าๆก็มีโอกาสจะทำให้เกิดรายได้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องบอกต้องบอกก่อนว่า ถ้าเรามองเรื่องของตัวเงินแล้วก็ผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เงินทันทีทันใดนะได้เงินเชื่อได้ เงินแบบผ่อนชำระ นะครับหรือถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ การขายสินทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ย ช่วงนี้เน้นสินทรัพย์ที่เป็นการสินทรัพย์ที่เขาขายแบบขายผ่อนจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับ ได้ไพ่สองดาบนะพยายาม หาเงินโดยใช้ช่องทางการสื่อสารออนไลน์หรือช่องทางผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เกิดวันพุธเนี่ยมีโอกาสโดดเด่นมากในช่วงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันมีไพ่หกถ้วยด้วยเนี่ย รายได้ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับอาจจะเป็นการทำบุญก็ได้นะครับหรือเอาไปให้ คุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณต่างๆอาจจะซื้อของที่ระลึกให้ก็ได้นะ สำหรับเรื่องการเงินนะขอพูดเกี่ยวกับคนที่มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ถ้าเรา เป็นลูกหนี้ กรณีที่หนึ่งนะถ้าเราเป็นลูกหนี้นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์นี้เรามีโอกาสที่จะ หารายได้มากขึ้นนะครับให้ทยอยสะสางหนี้สินค่อยๆทยอยจ่ายนะครับก็จะเป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วยในแง่ของการเงินนะครับขณะเดียวกันถ้าเราเป็นเจ้าหนี้อ่ะเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้นะถ้าเราเป็นเจ้าหนี้เนี่ย ให้ลองไปติดต่อติดตามนะครับคนที่เคย ติดหนี้เราในอดีตนะครับมีโอกาสที่จะได้ เงินได้ สิ่งที่เขาหยิบยืมเราไปเนี่ยกลับคืนมานะครับลองลองติดต่อดูบางทีอาจจะไม่ได้ทันทีทันใดก็ใช้วิธีการค่อยๆทยอยจ่ายวันนี้ก็จ่ายทีละนิดนะครับอย่างเงียบนะครับก็ไปไปบอกกันตามตรงเลยติดต่อ คนที่เป็นลูกหนี้ของเราด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้คืนนะครับแต่อาจจะ ติดร้อยอาจจะได้คืนสักสิบ ยี่สิบ สามสิบก่อนนะอันนี้ต้องเข้าใจสถานการณ์ไว้ด้วยนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องของเงินทองโชคลาภขอมาเสี่ยงเสี่ยงทายกับเรื่องของโชคลาภกันนะครับ เรามาดูกันเรื่องของโชคลาภนะครับของท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ใบแรกนะครับเป็น sapphire นะครับ ใบที่สองเป็น ค้างคาวแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ ใบที่สามนะครับเป็นด้วงสคารับนะครับด้วงสคารับ อ่าอ่า เห็นเห็นน่าจะเห็นกันชัดนะครับ อ่าสำหรับการเสริมดวงนะครับหรือการอ่าเขาเรียกว่าเป็นการ เสริมนะเสริมที่จะคว้าโอกาสโชคต่างๆเข้ามาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับ อ่า อย่างแรกเลยเรื่องของการใช้เครื่องประดับประดานะครับก็ชัดเจนเลยครับควรจะใช้ วัตถุดิบที่เป็นอัญมณีเกี่ยวกับแซฟไฟร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนนะครับหรือว่าเครื่องประดับต่างๆนะครับผู้หญิงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการพก พกสิ่ง อัญมณีพวกนี้ติดตัวไว้ก็ได้หรือเอาไว้วางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือที่เราใช้ประจำนะครับ อาจจะเป็นบริเวณ อะไรเดีย ที่นั่งโต๊ะคอมโต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับ อันที่สองครับเป็นเรื่องของค้างคาวแดงนะฮะค้างคาวแดงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับความสุขนะฮะของชาวจีนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีความเชื่อเรื่องนี้นะครับก็ใช้วิธีการเอาสัญลักษณ์ค้างคาวแดงต่างๆเนี่ยมาประดับประดาบริเวณประตูบ้านก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับหรือว่าถ้าเป็นการแต่งกายเนี่ยก็อาจจะใช้โทนสีที่เป็นสีแดงก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับดูเราดูตามหน้าไพ่นะครับใบที่สามครับ แมลงสคารับนะครับเป็นเป็นเหมือนด้วงนะครับ บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะครับอันนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ ชาวอียิปต์นะครับถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เกี่ยวกับมัมมี่เนี่ยจะเห็นแมลงอยู่ชนิดหนึ่งที่จะอยู่ในสุสานฟาโรห์นะครับจะคอยปกป้องนะครับแต่ความเชื่อตรงนี้เนี่ยเชื่อไปในทางที่ดีนะครับเพราะว่าลักษณะของแมลงตัวเนี้ย มันจะเหมือนกับเอาตรงๆมันก็คล้ายๆกับ แมงกุจินะครับที่ที่ทำหน้าที่กลิ้งมูลสัตว์อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง เขามองว่าแมลงตัวนี้ในความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของการการกระทำต่างๆเนี่ยเหมือนกับดวงอาทิตย์นะครับที่มีการ ขึ้นอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกนะครับทำให้เกิดสภาวะของวงจรชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับมีกลางวันกลางคืนมีการไหลเวียนของพลังงานชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านที่เกิดวันพุธและต้องการเสริมดวงนะครับก็ใช้วิธีการประดับประดาด้วยซัฟไฟร์นะครับแล้วก็ตกแต่งบ้านด้วยเครื่องหมายของค้างคาวแดงแล้วก็ ถ้ามีความเชื่อเรื่องแมลงตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหาสัญลักษณ์เกี่ยวกับแมลงนะครับหรือใช้อัญมณีที่เป็นลักษณะเกี่ยวกับเครื่องเงินก็ได้นะครับเครื่องเงินหรือทองคำก็ได้หรือ เครื่อง โลหะต่างๆนะครับก็สามารถใช้เป็นเครื่องประดับได้ถ้าต้องการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับเรามาต่อที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์กันต่อนะฮะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ท่านที่เกิดวันพุธนะสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าคนที่โสดเนี่ย มีโอกาสจะไป มีความประทับใจครับมีความประทับใจกับ คนที่เราคุ้นเคยกันในอดีตหรือเป็นเพื่อนเก่านะครับเป็นเพื่อนเก่านะเป็นเพื่อนในวัยเด็กเป็นคนที่เราอาจจะรู้สึกว่าเห็นหน้าเห็นตากันมานานแต่ว่า เราตอนแรกๆอ่ะเราไม่ได้ประทับใจอะไรนะครับแต่พอรู้จักมากขึ้นได้คือคือไพ่ตรงนี้มันเหมือนกับเราอาจจะมีการโต้แย้งกับเขานะมีการถกเถียงกันมีอะไรกันแล้วอาจจะเกิดเรียกว่าการตื่นรู้หรือว่ายอมรับความคิดเห็นเขาทำให้เกิดความประทับใจแล้วก็ถูกใจได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความรักแบบกำลังเริ่มต้นอยู่นะฮะค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วคนที่มีคู่แล้วอ่ามาดูคนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของ ความรู้สึกในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ในอดีตเช่นแฟนเราเคยทำอย่างนั้นไม่ดีแล้วเราก็จะกลับมาคิดกลับมา ขุดเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า ทะเลาะกันได้นะครับถ้าถ้าอยากจะ สานสัมพันธ์ให้มันดีต่อไปเนี่ยอย่าไปขุดเรื่องเก่ามานะครับอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนเราก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะครับ อย่าไปขุดนะหรือบางคนเนี่ย ถ้าอยู่ในสถานะที่เรียกว่ากำลังห่างๆกันยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ มันจะเกิดภาวะที่ว่านึกถึงคนเก่าๆครับ นึกถึงคนที่เราคุ้นเคยกันแล้วเกิดความคิดถึงนะครับเกิดสถานการณ์ที่ว่าย้อนอยากจะย้อนกลับไปว่า ในวันนั้นถ้าคนนี้เขา เป็นอย่างเงี้ยฉันน่าจะเลือกเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็เป็นความรู้สึกในอดีตนะฮะก็ให้มันเป็นความทรงจำไปแล้วกันนะครับเราก็อยู่กับปัจจุบันของเราดีกว่านะครับส่วนลืมบอกไปครับส่วนคนที่โสดอยู่นะครับ มีโอกาส ใช้ ช่องทางการติดต่อสื่อสารออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยในการพบปะหรือพบเจอคนที่ถูกใจได้นะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นการเริ่มต้นนะครับอย่าเพิ่งไปจริงจังเกินเหตุนะครับก็เรียกว่าอาจจะกระชุ่มกระชวยหัวใจนะแต่ว่าความสัมพันธ์จะก้าวไปต่อถึงขั้นคบหาเป็นแฟนหรือจริงจังกันแค่ไหนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยยังยังไม่ชัดเจนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็น พื้นดวง ที่ทายในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมของท่านที่เกิดวันพุธครับ